ทุกวันนี้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า กลายเป็นภัยเงียบที่ปกคลุมไปทั่วเมือง รวมถึงมหาวิทยาลัยของเรา ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ฝุ่นก็อยู่รอบตัวเราเสมอ องค์การอนามัยโลกเผยว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีขนาดเล็กกว่าเส้นผม ยี่สิบห้า เท่า สามารถแทรกเข้าปอดและกระแสเลือดได้ โดยในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมควบคุมมลพิษรายงานว่ามีหลายจังหวัดที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานติดต่อกันนับเดือน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพ ทำให้เสี่ยงโรคทางเดินหายใจ หัวใจ และหลอดเลือด ไม่นาน มันก็กลายเป็นความเคยชินที่เราทุกคนต้องพกหน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรือใช้ชีวิตในแบบใดก็ตาม เราไม่อาจหนีจากฝุ่นที่ลอยปกคลุมอยู่รอบตัวได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องหาทางออกใหม่ ที่ช่วยให้การใช้ชีวิตกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง
โหวันนี้ฝุ่นเยอะมากเลยอะออกมาข้างนอกหายใจไม่ออกเลยอะ
ใช่ ทำไงได้ล่ะ ต้องใส่แมสตลอดนี่นา
จริงๆ แล้วมีวิธีที่ทำให้อากาศสะอาดขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งแมสกันแล้วนะคะ นี่คือนวัตกรรมเสาไฟฟ้ากรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ไม่ใช่แค่ส่องแสงสว่างได้เพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริงอีกด้วย มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ ใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ และเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน ที่ทุกคนสามารถตรวจสอบค่าอากาศได้สะดวกทันที
เฮ้ยคิดได้ไงอะไอเดียนี้เจ๋งดีอะ
ไอเดียนี้เหรอ มันก็ได้มาจากที่เราเนี่ยเห็นเสาไฟฟ้าเต็มมอไปหมดเลย แล้วเราก็คิดว่า แล้วถ้าเสาไฟฟ้าพวกนี้ ถ้าเปลี่ยนจากส่องแสงได้อย่างเดียว มากรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเนี่ย อากาศจะดีขนาดไหน
และเมื่อเสาไฟฟ้ากรองฝุ่นอัจฉริยะถูกติดตั้ง สภาพอากาศโดยรอบของมหาลัยก็ค่อยๆเปลี่ยนไป สุขภาพของทุกคนดีขึ้น และคุณภาพของอากาศก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง
นวัตกรรมนี้ยังสอดคล้องกับ เอส ดี จี Sustainable Development Goal หรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ที่มุ่งแก้ปัญหาเพื่อโลกที่ดีกว่า เอส ดี จี ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสี่เป้าหมายหลัก ได้แก่ เอส ดี จี สาม สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ลดปัญหาโรคจากมลพิษอากาศ เอส ดี จี เจ็ด พลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เอส ดี จี สิบเอ็ด เมืองและชุมชนยั่งยืน ทำให้พื้นที่อยู่อาศัยปลอดภัยและน่าอยู่ เอส ดี จี สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เสาไฟฟ้ากรองฝุ่นอัจฉริยะ นวัตกรรมที่ช่วยให้อากาศรอบตัวสะอาดขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้หายใจอย่างมั่นใจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น